แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้อยู่
แล้ววันนั้นไปด้วยไหมวันนั้นไปด้วยไหม
ไม่ได้ไปครับ
แล้วเขาเล่าอะไรให้ฟังไหมครับ
เป็นเพื่อนของ
เป็นเพื่อนของใคร
เป็นรุ่นน้อง
แล้วเรารู้ไหมว่าเขามีเรื่องกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้อีกทีนึงคือ
ว่าที่เราอยู่
ก็คืออยู่ในสถานที่บันเทิงสถานบันเทิง
ช่วงเวลานั้นเหรอ
แสดงว่าเรายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องอะไร
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เลย
ตอนนี้เรารู้เรื่องนะเราได้ติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อใครเลย ติดต่อใครไม่ได้
เพราะเราก็ไม่อยากจะไปยุ่ง
ไม่อยากยุ่งไม่รู้เรื่อง
แต่ก็ไม่รู้ว่าขัดแย้งอะไรกันอะไรรายละเอียด แต่เรากลัวว่าเราจะติดร่างแหไปด้วย
เบอร์
หมายถึงหลังเกิดเรื่องตอนเช้าเราเข้าไปที่บ้านอยู่แล้วเขาพูดอะไรกับเราเป็นครั้งสุดท้ายไหม
แผลที่ขานี้เป็นเป็นแผล
เป็นรอยเป็นรอยเหมือนเฉี่ยวอะค่ะ
อ๋อมีเลือดมีอะไรไหมคะพี่ อ่ะแล้วไม่พาไปหาหมอเหรอ
ไม่ได้เป็นมากเขาบอกเขาไม่ได้เป็นมากอ่ะมันเหมือนเฉี่ยวอ่ะแค่แค่เฉี่ยวเฉี่ยวไปเป็นช้ำๆแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ
แล้ว
ไม่ได้เล่าเลยถามเขาบอกไม่ต้องรู้หรอกแค่นั้นเองก็จบก็ไม่เคยซักเขาแล้ว
ตัวเราเป็นห่วงเขาไหม
ก็ห่วงอะค่ะอยากให้เขาติดต่อมาแค่นี้
อยากอยากบอกอะไรถึงเขา
ก็อยากว่าให้เขากลับมาแล้วก็ได้มามอบตัว
เขามีญาติหรืออะไรที่ไหนบ้างไหมคะพี่หรือเพื่อน
เราไปอยู่ในบ้านแถวบ้านแค่นั้นเองพ่อแม่
เขารู้จักกับนายกนายกไหมครับ
เขาทำงานที่เทศบาลไทรม้าค่ะ
อ๋อ
ทำหน้าที่อะไรฮะ
เขาอยู่กองคลังอะค่ะ
กองคลัง
คลัง เป็นข้าราชการเหรอฮะหรือว่าเป็นลูกจ้าง
ชั่วคราวค่ะ
อ๋อ
เขาชื่อโอมลักษณะโอมนี่ท่าทางสูงใหญ่
สูงค่ะ สูงค่ะตัวสูงผอม
ผม
ในรูปก็มีค่ะผมผมเกรียน
ในรูปก็มี
ใช่ค่ะ
พี่พี่แล้วตอนเนี้ยพี่พี่คิดว่าพี่โอมไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ก็ไม่รู้เขาเพื่อนเขาเยอะอ่ะพี่ก็ไม่บอกพี่ไม่รู้จักเพื่อนเขาทุกคนไปอะค่ะ
ตอนนี้เครียดไหมพี่พี่โอมถูก
นิดหน่อย
แล้วตอนนี้เราได้ติดต่อนายกยังครับในเมื่อ
ไม่ไม่ไม่ได้ติดต่อ
นายกติดต่อมาไหมครับ
ไม่ได้ติดต่อเลยค่ะ
แล้วอยากจะไปถามอะไรกับนายกไหมครับ
ให้เขาจัดการกันเองค่ะไม่อยากยุ่ง
คือตอนเนี้ยถ้าถ้าแฟนทำผิดก็คืออยากให้ออกมา
เออเขาบอกเออนั่นแหละอยากถ้าเขาผิดนะเขาก็ต้องมาใช่ป่ะถ้าเขาไม่ผิดถ้าเขาผิดอ่ะ ถ้าเขาทำอย่างเงี้ยถ้าเขาแบบว่า ถ้าเขาไม่ได้ทำอ่ะเขาไปอยู่ในนั้นจริง แต่เขาไม่ได้ทำอะไรเขาก็ให้เขามาก็คือจบแล้วมาคุยกัน
มาแสดงตัว
ไม่ต้องไปอะไรกันไปไหน
ไม่พี่แล้วตอนเห็นแผลพี่ไม่คะยั้นคะยอให้ไปหาหมอเหรอ
พี่ พี่นึกว่าเขาพูดเล่นเรื่องนี้พี่ไม่รู้ด้วยนะพี่ดูมารู้ตอนเช้ามีเอ็มข่าวออกแหละนั่นแหละเขาบอกเออเดี๋ยวโดนไปเคลียร์ให้เพื่อนมาเคลียร์น้องมันจะนั่นกันตีกันอย่างเงี้ยไปเคลียร์ให้
หน้าตาที่เขาเข้าบ้านมาเขาไม่ตาตื่นอะไรไหม
ก็ไม่ได้อะไรนะเขาเขาเขาไม่ได้อะไรเขาบอกเนี่ยเสร็จแล้วก็เข้ามาเขายิงกันก็เลยอะเขาบอกยิงกันก็สองฝ่ายยิงกันเลยอะ
เขาพูดว่ายิงกันอ๋อ
เขาก็โดนมาเลย
พี่พี่โอมเอารถอะไรไปนะคะพี่
มอไซค์ค่ะ
ใช่ อืมอืม
แค่นั้นนะคะพี่ก็ไม่รู้อะไรแล้ว
ตอนนี้เราเราคิดว่าเขาจะไปหลบซ่อนที่ไหนไหมครับ
ไม่รู้ค่ะไม่ทราบเลยจริงๆเรื่องนี้ไม่ทราบเลยเพราะเขาไม่ได้ติดต่อกลับมาหาเลย
น่าจะอยู่ที่นนท์ไหม ยังอยู่ที่นนท์ไหมคิดว่า
ก็ไม่รู้อะค่ะเพราะว่าเขา
เป็นไปได้ไหมที่จะไปอยู่กับ
เพื่อนเขาพวกเขาไม่รู้ค่ะนายเขามีใครบ้างเราก็ไม่ค่อยรู้จักเขาอะค่ะเพราะเพราะว่าเออก็ไม่ไม่รู้อะค่ะ
นาย ที่ทำงาน
ตอนที่เขาออกไปเขาเอาอะไรไปบ้างไหม
ก็ไม่รู้ ไม่ได้เอาอะไรไปเลยไปแต่ตัว
อ๋อไปแต่ตัว
รีบร้อนไหมรีบร้อนไหมครับ
ไม่รีบร้อนธรรมดาก็ไปเหมือนเขาไปทำงานอะ
อ่า
เออแค่นั้นเองไปส่งลูกเขาไปโรงเรียนไม่ได้เอาไปเลย
เก็บเสื้อผ้าไหม
แต่เราเป็นเมียเราไม่แบบถามผัวเออ
เสื้อผ้าไม่ได้เอาไป
เออ
ถูกอะไรยิงเป็นเรื่องราวเป็นมายังไงมัน
เขาบอกไม่ต้องรู้แค่นั้นจบก็คือไม่เคยซักเขาแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรทำไมไม่
ตีกันอย่างเงี้ยเพื่อนตีกัน อะไรเงี้ยเหมือนเขาอะไรเงี้ยโทรมามาเคลียร์พี่มาเคลียร์ผมหน่อยอะไรเงี้ยแบบแบบเนี้ยค่ะแค่นั้น
อืม
ปืนที่ว่าเนี่ยพี่เขาเพิ่งเอามาเก็บเมื่อวานหรือว่าเอาไม่ได้ออกไปแต่แต่ละปืนอะ
เอง อะอะไรคะ อ๋ออยู่บ้านตลอดไม่เคยเอาไปอันนี้เขาพกไม่ได้หรอกเขาฟิล์มยาวมันไปไปไหนไม่ได้พกไปไหนไม่ได้เขาบอกป้องกันแบบบ้านไงดูแหละบ้านอะไรเงี้ยเออไว้พกอะไรเงี้ยค่ะแค่
อ๋อปืนยาว
ที่
นั้น
เขา
ที่ตรวจพบนี่มีกี่กระบอกอะคะ
ค่ะ
ปืนมีกี่กระบอก
เขามีกระบอกเดียวที่เขาถูกต้องหมดแหละเขามีใบอะไรเขาหมดทุกอย่างเขาซื้อที่ของกองนี่แหละเขาซื้อของดูสวัสดิการเขาอะค่ะ
แสดงว่าเขากับปิงครับเป็นเพื่อนกัน
ปิงก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
อืม
ค่ะแค่นั้นนะคะ
พอแล้วมั้ง
โอเคครับขอบคุณ
ค่ะลายขาวแดงอ่ะกางเกงกางเกงยีนอะค่ะ
ขาวแดงกางเกง เกงยีนขาวแดงเกงยีน
เสื้อแบบว่าเป็นลายอ่ะเป็นลายเสื้อลายลาย
เป็นลายผอมๆเนาะ
หอมนะคะ
ผอมสูง
พี่โอมนี่คืออายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสอง
ตอนเห็นคลิปข่าวแล้วตกใจไหมคลิปเหตุการณ์เนี่ย
ก็ตกไม่เห็นแต่ไม่เห็นตัวเขานะไม่มีเขานะพูดถึง
โอเคได้ค่ะได้
เขาว่าพี่เขาไม่อยากยุ่งอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
ได้พี่แค่ให้ข้อมูล